สวัสดีค่ะ B-MED Channel วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระดีๆกลับมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเครียดกับโรคซึมเศร้าต่างกันยังไง มาฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับอาการเครียดนะคะ จะนอนไม่หลับ โฟกัสอะไรได้ไม่ค่อยดี สมาธิสั้น ส่งผลกระทบต่อการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็รู้สึกโมโหง่ายค่ะสำหรับอาการซึมเศร้านะคะ จะรู้สึกไม่เห็นค่าของตัวเอง รู้สึกสิ้นหวัง ผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ไร้แรงบันดาลใจนะคะ จะทำสิ่งที่ชอบไม่ได้เหมือนปกติ แล้วก็จะกินน้อยกินมากกว่าปกตินะคะ รู้สึกผิดหวัง สิ้นหวัง อ่อนล้า อ่อนแรงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีอาการเหล่านี้ หรือว่าอยากเช็คว่าตกอยู่ในสภาวะ หรือว่าตกอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า สามารถไปพบแพทย์หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน